สวัสดีค่ะพบพ้อกับแม่น้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์ม สื่อสร้างสรรค์สื่อสร้างอาชีพ พบพ้อกันคือเก่าค่ะกับแม่น้องตาลมื้อนี้แม่น้องตาลสิพาท่านผู้ชม มาชมงัวแม่น้องตาลคือเก่าล่ะค่ะ ในคอกเนาะ แต่พิเศษหน่อยก็คือ สิพาท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะคะ ว่าแม่น้องตาลเนี่ยสิได้ทายาท ลูกสาวหรือลูกชายนะคะ เพิ่ม สำหรับงัวตัวนี้นะคะ ผสม สายพันธุ์บราห์มันไว้นะคะ kf31 นะคะ คือโตที่แม่น้องตาลเคยถ่ายลงคลิปแล้วค่ะ พ่อพันธุ์เดียวกัน กับ แม่จันแดงนะคะสำหรับงัวตัวนี้ก็ชื่อเจ้าจำปีนะคะ เป็นงัวที่เลี้ยงง่ายเชื่อง นะคะ นี่ค่ะ สำหรับท้องนี่เขาโอโตขึ้นหลายค่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาปกติเขาเป็นงัวที่คุ้นนะคะ แต่ว่าเขาท้องเนาะเขาอาจจะหงุดหงิดจักหน่อยได้แม่น้องตาลจะขอออกไปข้างนอก เพราะว่างัวเขาท้องเขาหงุดหงิดเขาจะ หวงลูกนะคะ เขาหัวาเขาใกล้สิคลอดแล้ว สำหรับงัวตัวนี้นะคะกำหนดคลอดก็คือ5 ตุลาคมมื้อนี้3 ตุลานะคะ เต้านมก็เต็งแล้ว แต่ว่าเขาเป็นงัวที่แบบเวลาคลอดออกมาแล้วเต้านมเขายังคอยสิตึงเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือก็ถือว่า มันตึงเต้าตึงสำหรับเขาแล้วนะคะเนี่ย ก็สามารถคลอดได้ตลอดเวลา สำหรับท้องนี่ก็เม็ดสีสิขึ้นชัดเจนนะคะ แม่น้องตาลก็เลยอยากมาลุ้นกันว่า ลูกเขาออกมาเนี่ย จะแดงบอ หรือว่าตัวก้อนนะคะ ตัวก้อนที่คลอดก็คือเจ้า YouTube ก็คือ อาจจะเป็นสีลายๆแน่นะคะ สีบ่ค่อยสวยเท่าใดนะคะ แต่ว่า โครงสร้างดีนะคะ เนื้อหนังดี บัดที่นี้แม่น้องตาลก็ใส่สายพันธุ์ kf31 เข้าไปถ้าเบิ้งนะคะ ว่าลูกเขาสิออกมาจังได โครงสร้างเขายาวค่ะงามค่ะงัวตัวนี้ สำหรับสายงัวเฒ่าก็คือสิถึกใจอยู่เนาะ เลี้ยงง่ายค่ะ สะโพกเชิงกรานนี่ก็หักลงแล้วนะคะ พร้อมที่จะคลอดได้ตลอดเวลา ห้องเครื่องก็ บวมนะคะ บวม เจ้าจำปานะคะซื้อเจ้าจำปา หลงหอซื้องัวเจ้าของค่ะ มันหลายโต นี่ค่ะ เป็นลูกตัวที่3นะคะ ในท้องเป็นลูกตัวที่3เมื่อตัวนี้มาอยู่กับแม่น้องตาลนี่ก็ ท้องลูกตัวที่2นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะงัวบามันตัวนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอ้าวทายกันนะคะว่า <laughs> มันสิเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ ถ้าแต่ความคิดของแม่น้องตาลก็คือ ในความเชื่อของแม่น้องตาลก็ถ้าสมมุติว่า มันบ่เตลิดมือกำหนดคลอด ไปหลายนี่ส่วนมากสิเป็นตัวแม่นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาปวดท้องมื้อนี้มื้ออื่นนี่ แม่น้องตาลคิดว่าน่าจะเป็นตัวแม่นะคะ ให้ท่านผู้ชมมาทายเบิ่งนำกัน บวกลบ10มื้อนะคะ สูตรของแม่น้องตาล บวกลบ10มื้อก็คือ10มื้อก่อนมื้อกำหนดคลอดกับ10มื้อบวกไป หลังคลอดไอ้หลังมื้อผสมนะคะ แต่ว่ามันก็คลาดเคลื่อนได้เนาะแล้วแต่งัวบางตัวแต่เท่าที่แม่น้องตาลเบิ่งมานี่ก็คือส่วนมากถ้า บ่บวกหลายจังซี่ก็คือจะเป็นตัวแม่ นะคะถ้ามาเบิ่งว่าเขาสิออกเป็นลูกตัวแม่ให้แม่น้องตาลบ่เพราะว่าคู่กันกับเขาก็คือเจ้าจันแดงน่ะก็เป็นตัวแม่แล้วนะคะ แล้วก็ไอ้แม่เจ้าโควิดนั่นก็เป็นตัวแม่นะคะเซตนี้เซตปีนี้คือได้แต่ตัวแม่เซตปีที่แล้วนี่ได้แต่ตัวผู้นะคะ แม่น้องตาลปีนี้หมานตัวแม่ค่ะได้แต่ลูกสาว เฮาก็สิมาลุ้นนำกันเนาะว่า โครงสร้างเขาสิเป็นจั่งใดออกมาเนื้อหนังสิดีบ่นะคะ สมกับที่แม่เขาจ่ายลูกสวยบ่ลูกตัวก้อนนี่สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะนมเต้าหลังก็ตึงแล้วนะคะ ปกติก็คือเขาสิสังเกตได้ก็คือสังเกตตรงหัวนมนะคะ ว่าหัวนมมันจะตึงบ่อันนั้นหัวหลังนะคะ หัวหลังนั่น ตึงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นงัวแม่เก่าเนาะเขาก็อาจจะบ่ตึงแห้งคืองัวสาวเนาะบางโตก็คลอดออกมาพอแต่ลูกหลุดออกมาแล้วนมก็จังค่อยตึงค่อยคัดนะคะ ก็แล้วแต่มื้อนี้เป็นบ่ค่อยปกติค่ะแม่น้องตาลสังเกตเบิ่งเป็นวนๆบ่ค่อยกินหญ้า นะคะ เป็นบ่ค่อยกินหญ้าปานใด เขาก็อาจจะน่วงท้อง อันนี้เขาเห็นพ่อน้องตาลยังเขาก็เลยฮ้องนะคะ มาลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมมาลุ้นไปนำกันเดี๋ยวถ้าคลอดแม่น้องตาลจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ว่าเขาสิลูกเขาสิออกมาแบบใด นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ขอลาท่านผู้ชมไป พร้อมกับเจ้าจำปางัวทองแก รอต้อนรับสมาชิกใหม่กับทาง ลูกตาลฟาร์มนำกันนะคะท่านผู้ชม พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ